สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เรามาเก็บผักที่ทุ่งกันนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 กว่าใกล้จะ6 โมงแล้วนะครับผม อากาศดีมากเลยครับที่ทุ่งนะครับผม วันนี้เรามาดูซิว่าเราจะเก็บผักอะไรกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจะทำเป็นที่พักนะครับผม ที่พักในทุ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเก็บผักอะไร แล้วก็ดูว่าตรงเนี้ยเราจะทำอะไรกันด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บผักกันเลยนะครับผม ยามเช้านะครับ อากาศดีๆนะครับผม นกกำลังร้องนะครับผม สิ่งที่เราจะเก็บวันนี้นะครับผม นี่เลยครับ ยอดมะระครับผม เดี๋ยวเก็บกันเลยนะครับ เนี่ยคือยอดมะระนะครับผม ได้แล้วครับหนึ่งยอดนะครับ ยอดที่สองได้แล้วครับ เดี๋ยวดูว่ามีกี่ยอดครับวันนี้ เก็บไปเรื่อยๆครับผม วัตถุดิบทำกับข้าวเช้านะครับผม นี่มีมีดครับ เด็ดด้วยมือไปเลยนะครับผม นี่ ยอดหนึ่งนะครับผม ลูกยังไม่ออกนะครับมะระมีแต่ยอด ก็เลยเด็ดยอด เอาไปทำเมนูเช้านี้ เดี๋ยวมาดูว่าได้เมนูอะไรกันนะครับผม นี่ครับยอดมะระได้มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเก็บอีกสักหน่อยกันนะครับ นี่ฮะยอดมะระครับมะระขี้นกครับผมโอเคครับผม หลังจากเราไปทุ่งแล้วเก็บยอดมะระมาแล้วนะครับผม กับพริกแล้วก็มะเขือก็ใบแมงลักครับผม วันนี้เรามาทำเมนูนะครับผมพริกก็ตำแล้วมาทำเมนูวันนี้ก็คือแกงอ่อมครับผม แกงอ่อมเครื่องในหมูครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของหัวใจกับไตหมูครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกรรมวิธีการทำกันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เราตั้งน้ำมาแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้ว ใส่พริกไปเลยครับ ใส่พริกไปเลย นี่นะพริกที่เราโขลกไว้ ใส่ไปเลยนะครับผม ใส่พริกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เมนูแกงอ่อมเครื่องในหมูครับ ใส่เครื่องในไปเลยนะครับผม จะมีหัวใจนะครับผม ไตหมูนะครับผม หัวใจกับไต นี่แกงอ่อม ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปแล้วนะครับผม คนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันนะครับผมอีกสักพักหนึ่งนะฮะ แกงอ่อมเครื่องในหมูหัวใจ แกงอ่อมหัวใจหมูแล้วก็กึ๋นครับ วันนี้ นี่ผักเก็บมาจากทุ่งครับผม ยอดมะระ มะเขือ พริก แล้วตอนนี้แกงอ่อมของเรา เนื้อเครื่องในก็เริ่มใกล้สุกแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยครับผม นี่ครับ กึ๋น อุ้ย ร่วง สนี่ หัวใจหมูครับผม หัวใจหมู กึ๋นนะครับ ไตหมูนะครับผม เดี๋ยวเราปรุงรสกันเลยครับผม ต้นใส่แป้งนัว แป้งนัวก่อนครับ แป้งนัว ใส่ไปเลยนะครับผม พอแค่นี้นะครับ ต่อไปเป็นน้ำปลา น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาไปสักหน่อยนะครับ น้ำปลาครับผม น้ำปลา พอนะครับ น้ำปลา น้ำปลา อุ๊ย น้ำปลา น้ำปลานะครับผม ปรุงรสใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่เราใส่ข้าวคั่วไปหน่อยครับ ข้าวคั่วเพื่อความเข้มข้นของน้ำนะครับ ข้าวคั่วไปนิดนึงนะครับผม ตอนนี้กำลังเดือดแล้ว คั่วสักหน่อย พอครับ หอมข้าวคั่วดีจังเลย ทีนี้ก็ใส่ผักไปเลยครับ ใส่ผักไปเลย ยอดมะระ ใบแมงลักนะครับผม มะเขือ พริก ลูกโดด ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ รสเสร็จ ยอดมะระ ความขมของมะระครับผม นี่แกงอ่อมนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันเลยนะครับผม ใกล้จะได้ที่แล้ว จะปิดฝาหม้อซะหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันเลยนะครับผม